สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสอง ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่นะคะ นักเรียนคะวันพฤหัสบดีเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะ นักเรียนต้องเขียนตัวให้ผอมลงสักเล็กน้อยนะคะ จะได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนคำสั่งเลยค่ะว่าสะกดคำแจกลูก มาดูกันนะคะ ห้าคำเหมือนเดิมค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า กำมือ สะกดค่ะ กอำ กำ มอ อือ มือ กำ มือ แล้วนักเรียนก็เขียนแจกลูก นักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนลายมือนักเรียนต้องอยู่ในเส้นบรรทัดนะ ตอนนี้เด็กแต่ละเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่ครูออฟเห็นแล้วว่าลายมือสวยมากเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำว่า กะลา กออะ กะ ลออาลา กะ ลา ถ้าคุณครูไม่กระดกลิ้นนะคะ ลอนั้นต้องเป็นลอลิงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ คำว่า ราศี ราศี กระดกลิ้นค่ะ รอ อา รา สอ อี สี สอสลานะคะ รา สี นี่แหละค่ะ คำพวกนี้นักเรียนต้องจำนะคะ ว่าเขาใช้สอเสือ สอสลา หรือว่าสอฤาษีนะคะ ว่ามันมีการออกเสียงสอเนี่ยอยู่สามตัวนี้ ต้องเขียนบ่อยๆนะคะ เราจะได้จำได้เนาะ อ่า ข้อที่สี่ค่ะ คำว่า สำเภา นะคะ สะกดเลยค่ะ สออำ สำ พอเอาเภา สำเภา นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คำสุดท้ายแล้ว คำว่า ทุระ ทออุทุ รออะระ ทุระ อ่า วันนี้คำจะยากหลายคำเลยนะคะ เอาละค่ะ นักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะ เขียนสะกดคำแจกลูกทั้งห้าคำนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ อ่านให้คุณตาคุณยายฟัง ให้คุณป้าคุณน้าหรือคนในครอบครัวฟังก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูออฟได้ร่วมชื่นชมนะคะ ความสามารถของเด็กๆครูออฟด้วยนะคะ เอาละค่ะ เหมือนเดิมทุกวันค่ะ อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครูออมขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ